โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ วันนี้เราอยู่กับ น้องพอตเตอร์ <laughs> มีอะไรจะบอกเพื่อนๆบ้างเนี่ย
นี่ตอนนี้เตอร์ได้1ดาวแล้ว เตอร์ได้คันนี้มาแล้วนี่รถบรรทุก
ได้อะไรหนึ่งดาวแล้วครับ
1ดาวจะได้รถบรรทุกกับรถแฮมวี่
อ๋อคือเวลาเล่นเกมนี้เราต้องเก็บดาวใช่ไหม
ใช่กดแถบค้างดูสิแล้วก็มันจะมีคะแนนให้ พอครบก็จะ1ดาว
อ๋อ
ตอนนี้ต้อง20,000ถึงเตอร์จะปลดล็อก2ดาวแล้วก็ปลดล็อกเครื่องบิน
เท่าไหร่ได้หนึ่งดาวนะครับ
10,000
อ๋อป้ามี2,081ก็แสดงว่าป้าไม่มีดาว
ป้า ใช่ป้าค่ะ
ป้ายังไม่ได้ไปเติมกระสุนเลยเดี๋ยวขอเป็นมุมมองไป
ไม่ต้องเติมกระสุนมันเต็มอยู่แล้วแค่ไปหยิบยากับ
อ๋อหยิบยาโอเค
ป้าเรื่องเรือนล่างนะถ้าอยากเอาอย่างอื่นนะยาแต่ต้องซื้อนะยา ถ้าอยากเอาข้างล่างป้าแล้วก็นี่ป้า อันนี้เลือก flare
ดีจังวันนี้เป็นกลางวัน
มี flare ให้เลือกด้วยอันเนี้ยเรื่อง
ป้ายังไม่มีเพราะว่าป้ายังไม่ได้ซื้อ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ต้องซื้อเรื่องเรือนล่างได้เลยเรื่อง
ระเบิด flare นะ
ใช่เรื่องเรือนล่างจะได้ให้คนอื่นเห็นไง
อ๋อ scroll เมาส์อ๋อโอเค
เตอร์เพิ่งรู้มาป้ามาดูมาที่รับ quest ต้องไป
มันหยิบระเบิดอื่นได้ด้วยนี่
ใช่เดี๋ยวเตอร์ขี้เกียจหยิบแบบระเบิดอื่นเตอร์เอาแค่
เนี่ย M18 กดเลข 4
เอา flare กับไฟฉายพอ
นี่ไงป้าถือระเบิดอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ไหนไหน ป้าถือ flare อยู่
มีหลายอัน
ป้า
เอาไป
ไปเอาไปดูกันว่า quest อยู่ตรงไหน
แล้วเตอร์ไป spawn รถตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ในซุ้มนี้
เดี๋ยวให้พอตเตอร์พาไปดูว่าจะรับ quest ตรงไหนอ่ะต้องไปรับ
ไม่
quest ทำดาวด้วย
ป้าไม่ต้องรับ quest ส่งได้เลยถ้ามีกระเป๋าอะ
อ๋อ
ได้400 EXP แล้วก็ได้ตังค์300นี่มาตรงนี้
ส่งตรงไหนอะครับ
ตรงนี้ทำ
ทำไมไปไกลจัง
เนี่ยใกล้ถึงแล้วเนี่ย กระโด
ป้าใส่ชุดทหารญี่ปุ่น
ดข้ามมาเลย
เตอร์ใส่ชุดทหาร
อเมริกา
อเมริกา
แต่ว่าไม่ใช่
มันเปลี่ยนชุดได้ด้วย
แต่ว่าเตอร์เปลี่ยนเป็นแต่ว่าที่เกาะเตอร์เป็นประเทศไทย
ไปได้แล้วก่อนมันจะมืดมันจะพระอาทิตย์จะตกดินแล้วครับ
นี่ตรงนี้
อ๋อต้องมาที่ Command Center
นี่ปะ
ถ้าเป็นมืดๆเนี่ยเข้าไปบุกตึกน่าจะดีนะไม่ชอบอยู่ข้างนอก
แต่ว่าเตอร์ไม่อยากอยู่มืดๆแต่มองไม่ค่อยเห็นเลยไฟที่หมวกก็ช่วยไม่ค่อยได้อะ
Do you give anything?
ป้าเนี่ย อันนั้นคือ นั่นคือปลารับ quest อยู่
เรา จะหาชิ้นส่วนพวกนี้ได้จากไหน เขาบอกไว้ข้างบนนะไม่ได้อ่าน
เธอกดอีก ตารู้ไหมว่า
ให้หา enemy stronghold stronghold
ปาเตอร์รู้เตอร์ต้องไป มันต้องไปบนเขาอ่ะ ต้องให้เพื่อนพาไปเต้ไม่มีเฮลิคอปเตอร์ งั้นไปที่อื่นก่อน
โอเค ไม่เป็นไรเล่นตามพอตเตอร์ไปก่อนแล้วกันนะ จริงๆพอตเตอร์ชำนาญกว่าบาร์เกมนี้ บาร์ไม่รู้เรื่อง
เปิดไฟหมวกกันดีกว่า
กดตัว B ใช่ป่ะ
ใช่
จำได้
ว้าวมีคนตกเครื่องบินด้วย
อยากเล่นกลางวันอ่ะ มันมืด
ใช่ งั้นก็แนะนำต่อ เดี๋ยวเตอร์พาไปดูอันนู้นว่าที่ spawn เครื่องบินแบบ
ที่ spawn เครื่องบิน
เฮลิคอปเตอร์มันจะอยู่
ก็ไป spawn รถบรรทุกเตอร์ไงที่เตอร์ได้มาใหม่ ใช่ไหม
นี่ป้าที่ spawn เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ตรงนี้
โอเค
แล้วก็เดี๋ยวขึ้นรถเพราะว่า
ไปบุกได้แล้วเดี๋ยวไม่จบ
ต่อไปก็มืดอยู่นี่นะ มีอีกที่หนึ่งที่
ฟ้าขึ้นตรงไหนอะ
ขึ้นท้ายมาเลยหรือป้าอยากขึ้นหน้า
ให้ขึ้นท้ายดีกว่า
ขึ้นมาเลย
น่าจะต้องกด F ก่อน
โอเค
โอเคไปเลยครับ
ป้าไม่ปิดท้ายเหรอเอ้ย
ไปเลย
รถยาวไปหน่อยเพราะว่าคันนี้มันเอาไว้ทุกคนเยอะๆยาวๆเลย
ก็น่าจะทุกได้สักประมาณ
10 กว่าคนมั้ง
10 กว่าคนนะครับ รวมคนขับกับข้างๆคนขับ เฮ้คันนี้ไม่กระตุกอ่ะดีจัง
ป้านี่ตรงนี้
เตอร์ไปไหน สนามบิน
อันนี้คือที่สปอน อันนี้ต้องใช้5 ดาวเลยเครื่องบิน
อ๋อ แล้วเตอร์ยังไม่ได้นี่
ใช่ป้าลองดูอ่ะสิ
โอเค ไปก่อน
โอเค เดี๋ยวไปที่ไหนดีป้า
ไปทำภารกิจอ่ะ ที่เป็นตึกก็ดีนะ มันจะได้มีไฟสว่างสว่าง เพราะว่าถ้าไปในป่ามันมืด
โอเคป้า แต่ว่าถ้าไม่มีเฮลิคอปเตอร์ ก็ใช้ flare จะได้เพื่อนมารับ
ใช้ flare เอาเรียกเครื่องบินเหรอ
ไม่ใช่ จะได้คนอื่นเห็นไงจะได้มารับอ่ะ
อ๋อ เขาจะมารับเราเหรอครับ
ก็ไม่รู้
<laughs> ป้าว่าไม่น่ามานะ
ก็ถ้าคนอื่นไม่เห็นก็ไม่มาไง
ใช่
แต่ว่ามันก็สูงอยู่นะ แต่ว่าแป๊บเดียวก็หมดแล้วอ่ะ
ดีนะรถนี้ไม่กระตุกอะ เดี๋ยวมาดูหน้าพอตเตอร์กันดีกว่าอยู่ในรถ ไหนละ ดูได้ไหมเนี่ย ถอยได้แค่นี้กล้อง ไปภารกิจที่วันก่อนเหรอ
ใช่เพราะว่า
มันมีกี่ที่นะ
มันมีที่เตอร์เคยไปสาม
มีที่ป่าป้าเคยไป
เตอร์เคยไปประมาณ3ที่แถมเกมป้ารู้ไหมว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันอัปเดตใหม่แล้วมันจะมีซอมบี้ติดเชื้อด้วย
หมู่ ที่นี่อะนะ
ไม่ใช่ในป่า
อ๋อ ไม่เอาดีกว่า มันมืดเกินไปครับ มองไม่เห็น
เพราะว่าที่ซอมบี้ติดเชื้อมัน ไม่ค่อยเห็นอะมืดจอดตรงไหนดีตรงนี้ที่เดิมไหม
จอดได้เลยครับ
ลงลงลง
โอเค เปลี่ยนเป็นมุมมอง โอ้ย เจอรถโจร วิ่งเข้ามาพอดีครับ
โอ้ วันเต้าลืมใส่สโคปอ่ะ เดี๋ยวค่อยใส่
มันซื้อเกราะมาเพิ่มได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้นะเกาะมันเอาไว้ตกแต่ง แต่ว่าซื้อยาแบบเพิ่มได้มากขึ้น
ค่อยๆเข้าไป เหมือนมีเพื่อนยิงอยู่
เตอร์อย่ายิงใกล้ๆกันแล้วกันเดี๋ยวเตอร์เคลียร์ตึกให้เองเพราะว่าเตอร์ลืมใส่สโคป
ฟ้ากำลังแอบไปหลังตึก เธออยู่ไหนเนี่ย
เนี่ย ป้ายิงไกลๆไปก่อนเตอร์ลืมใส่สโคป
ไม่รู้เขายิงกันตรงไหนวะ โอ้ย มีคนอยู่บนตึก น่าจะเป็นเพื่อนเราครับ
เหมือนว่า
เธอใส่สโคป ลืมใส่มาเลยเหรอ
ใช่
แล้วเอาออกไปตอนไหนเนี่ย
ก็ไม่รู้อ่ะตอนที่เตอร์ดูปืนใหม่
มันซื้อสโคปกับแต่งปืนได้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวค่อยไปดูกัน
เดี๋ยวป้าลองยิงจากบนตึกนี้ดูครับ
ป้าดึงไปก่อนเอ้ยป้ายิงไปก่อนเดี๋ยวเตอร์จะบุกเข้าตึก
ไม่เห็นอ่ะ
โจรรถโจรเคลียร์แล้ว
เธออยู่ไหนละ
เตอร์จะบุกเข้าตึก เฮ้ยโจรหนึ่งคน โจร
ช่วยยิง
เตอร์ยิงไม่ค่อยได้อ่ะเรื่องยิงใกล้ๆเตอร์
ปืนมันสั่น ป้ายิงได้ละ ปืนนี้ต้องยิงใกล้ๆอ่ะ ปืนมันสายมากเลยอ่ะเตอร์
ยิงไกลๆก็ได้แต่ว่า ต้องไม่
แต่มันต้องยิงทีละจุดๆไง ถ้ากดค้างนานๆมันจะยิงไม่โดนนะ
โอเคมีตัวประกันไหม
เขาน่าจะช่วยไว้หมดแล้วอ่ะ
ไม่มี ไป
เพื่อนน่าจะช่วยไปหมดแล้วตัวประกัน
ระยะยิงต้องยิงไกลมากกว่าเมื่อกี้
วันนี้ที่ต่างไปจากเดิมก็คือ เธอเอารถ
รถ
คันรถบรรทุกมา ที่เหลือเหมือนเดิมเลยอ่ะ แล้วก็เป็นกลางคืน เหมือนกับคลิปที่แล้วอะครับ มี supply box
เดี๋ยว
ใครมีเลเซอร์เนี่ย
เนี่ยคนเนี่ย
อ๋อ
มัน
แสดงว่าเขาอัปเกรดเป็นเลเซอร์แล้วเหรอ
ไม่ต้องใส่ scope ก็ได้นะถ้ามีเลเซอร์ เดี๋ยวเตอร์รอยิงเครื่องบินได้ยิงโดน เฮ้ย
มาแล้วนี่ ฟ้าหมอบโอ้ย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 
มาแล้ว ป้าอย่าไปหมอบตรงนั้น
ฟ้าหลบไม่ทันแล้วอ้า <laughs>
เตอร์ไม่ช่วยได้เตอร์ช่วยไม่ได้นะ
ไม่ต้องช่วยหรอกช่วยไม่ได้ตรงนี้อ่ะ
ใช่
เตอร์สู้สู้
reload
พอตเตอร์สู้สู้แล้วป้าจะได้ดูเตอร์ไหมเนี่ย
ปิ้ว โอ้ยล้ม
ฟ้า อ้าว
เหมือนกัน
ไปที่อื่นดีกว่า เดี๋ยวป้ารอเตอร์ที่ฐานนะ
เตอร์ restart เลยก็ได้ไม่ต้องรอตายเอือ ตายเลย
โอ้สว่างพอดี ถ้างั้นไปด่านป่าได้ละ
โอเค แต่ว่าซอมบี้ไม่มีนะสู้กับ AI ไหม
ได้
เดี๋ยวเตอร์
ถ้าได้ น่าจะได้ความยาวที่ต้องการ
ใส่ scope ก่อนเดี๋ยวใหม่ครั้งรอบนี้เอาแฮมวี่ไปไหมหรือเอารถบรรทุกไปเหมือนเดิมดี
เอารถบรรฮัมวี่ไปก็ได้ ลองอันใหม่บ้าง
โอเค
ยังไม่ทันได้ปาระเบิดเลยเนี่ย
เดี๋ยว ใช่เพราะว่าคนอื่นมา
ลองปาดูสิ
ว่าปลาไม่ได้ถ้าอยู่ที่ในบ้านตัวเองออกไปนอกบ้านแต่มันจะปาได้
อ๋อ
โอเคใส่สโคปละเดี๋ยวไป
<coughs> เตอร์อยู่ไหนเนี่ยครับ
เพื่อกำลัง ไปเอายาแล้วก็ ระเบิด ฟ้าป่านัดบ้านดูแล้วยัง
มาเร็วอย่าช้ามันยาวแล้วเนี่ย
ได้20 EXP 39 ตัง
โอเค รีบจบภารกิจ
ป้าแต่ว่าทำไมคนอื่นมีเยอะจังหมดที่จะเอารถบรรทุกมา
ก็เขาไม่รู้จะไปกับเตอร์หรือเปล่าไง
ก็ไม่รู้อะน่าจะไป
เขาขึ้นคอปเตอร์ไปแล้วอะ
งั้นก็ไปแฮมวี่ ทุกได้4คน
เอาฮัมวี่ไปแล้วกันยังไม่เคยเอาไปอะ แล้วอยู่ไหนล่ะครับ
เรากำลังสปอนรถมาแล้วแฮมวี่คันนี้
โอเค ฮัมวี่นี่จะกระตุกเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้
เอาไปเลยครับ
กระตุกไหม
ไม่นะ น่าจะกระตุกแค่คันนั้นกันเดเตอร์ขับดีๆสิ <laughs>
ก็มันเร็วอ่ะคันเนี้ยเร็วกว่ารถจี๊ปอีก เร็วก็ดีละจะได้ไม่มืดก่อน
โอเค
เพราะว่าทางในป่านี่มันยาว
ใช่ รีบจบภารกิจนี้กันเถอะ ไม่งั้นเตอร์อัปโหลดนานแน่ๆเลยครับ คลิปเนี้ย
แต่ว่าอาจจะใช้เวลาเคลียร์ช้านิดหนึ่ง
ไม่เป็นไรเผื่อคนเคลียร์อยู่ก่อนไง ก็เราอาจจะไปได้แค่แป๊บหนึ่ง พาท่านผู้ชมไปดูเพราะท่านผู้ชมน่าจะยังไม่เคยดูด่านนี้ นี่มันอะไรเนี่ยเตอร์สถานที่เนี่ย
แล้วก็ในเมือง
ไม่มีด่านเหมือนมีด่านท่าเรือด้วยด้านขวามือ
มันคือเหมืองแล้วก็พอถอยจากเหมืองไปก็จะเป็นเมือง เอ้ย เตอร์เคยไปในเมืองแล้วเราพลิกรถกัน
<laughs> ตีลังกาได้ด้วย
ในเมืองเตอร์เคยไปแล้วนะรู้ไหม
ค่อยไปเอาอันนี้ก่อน
ข้างหน้ารู้สึกว่า
ก่อนที่มันจะมืด น่าจะมีหลายเมืองนะป้าดูแล้วมันมีป้ายบอกด้วย
ใช่
ว่าไปทางไหน
รู้ไหมว่าด่านเนี้ยเตอร์ดูตามช่องลิงอิงมาถึงเตอร์จะรู้ทางเพราะว่ามันยาวมากเลย
ทำไมไกลจัง
ใกล้ถึงแล้วเนี่ย
ลัดลงเขาไปเลยไม่ได้เหรอ
ถึงเอ้ยเดี๋ยวตกทะเลถึงแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องลงไปข้างล่างหมู่บ้านโจรอยู่ข้างล่าง
เธอมาอ้อมหรือเปล่าอ๋อถึงแล้ว มีโจรอยู่ รีบจอด
แป๊บหนึ่ง
เธอจะจอดแบบนี้ไม่ได้นะครับ
จอด ลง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  เตอร์ใส่สโคปมาแล้วลงไป
อ้าว แล้วทำไมยังไม่ใส่นะ
ใส่แล้วบอกแล้วไง ตาฟังเป็นเตอร์ไม่ใส่เลยไง
เธอพูดว่าอะไร เธอใส่ตะโขบก่อน
เตอร์บอกว่าเตอร์ใส่สโคปมาแล้วนะรอบนี้
นี่คนนี่นาเขาให้คนขนของอยู่ เราต้องไปช่วยคน เขาใช้แรงงานของเฉลย อุ๊ย อุ๊ย โดนยิง อุ๊ย เจ็บมากเตอร์ โอ๊ย แย่แล้ว หมอบก่อน
ตรงนั้น
โจรยิง
ไกลมากเลย
โหดมาก
เฮ้ยมีเพื่อนมาช่วยแล้วเห็นไหม โอ้ย
นี่เขายิงโหดมาก
ฝั่งนี้ โอ้ย ต้องขึ้นไปบนเขาก่อน
มีระเบิดแฟลชไหม
ไม่เอา
อุ้ย โอ้โห โอ้ย โหไปนิดเดียวเอง ต้องใช้ปืน sniper แล้วมั้ง
โอเคตายหนึ่ง
โอ้ย โอ้โห ฟ้ายังสู้ไม่ค่อยได้เลยเตอร์เนี่ย
ตายหนึ่งละ ก็ยิงไป ใช้กระสุนไป2แม็กเลยทีเดียว
ปืนดีดมากครับท่านผู้ชม
มันมี ดุมัน ก็คิดว่า SMG บางปืนน่าจะไม่ดี
มันจะนิ่งกว่า นี่ดีดเหมือนพับจีเลยป้าคุมปืนไม่อยู่เลยเนี่ย <laughs> เปลืองกระสุนด้วยเนี่ย
โอเค
AK เขาต้องไป เฮ้ย ไปยิงโดนคน ขอโทษครับ น่าจะยังไม่เป็นอะไร
ถ้ายิงแล้วตายอ่ะมันจะลบเงิน10 ตอนมาตอนกลางคืนก็ไม่อยากมาไงในป่าเพราะว่ากลัวโดนชาวบ้านอ่ะ
มีคนวิ่งขึ้นเขาด้วย ใช่เป็นชาวบ้านที่เราปลดปล่อยให้เขาหนีไหมเตอร์ป๋าเข้ามาในตึกแล้วเตอร์อยู่ไหนเนี่ย อ๋อเตอร์ไปฝั่งนู้น เตอร์มีคนอยู่ข้างเตอร์เขายิงป๋าอยู่ระวังนะ
นั่นไง ในบ้านโอเคหัวแตกเลย
ใช่
ไม่มี
นั้นคนเหลืออะไรเนี่ย
คน
อ๋อนั้นเป็นเตอร์นี่นะใช่ไหมตรงกลางที่ข้างตรง
อันนั้นคนอื่นเดี๋ยวเตอร์ไป
อ๋อเห็นแล้วเตอร์มาข้างๆกันสิ
เตอร์โจรในบ้าน
เตอร์ไปช่วยคนตามบ้านก่อน
หนึ่ง
ป๋าตามมาดูเตอร์แล้ว
โอเค เดี๋ยวช่วยคนก่อน
โอเค
อึ๊บ โอเค
โอเค เตอร์ช่วยคนได้แล้ว มีคนไปยึดธงแล้วด้วย เขาจับคนมาเป็นเชลยน่ะ
ในบ้านโอเคในบ้าน เคลียร์ หัวหน้าบอส sniper เคลียร์ ป้าเกมเนี้ยมันมี
ครับ
sniper เป็นบอสด้วยนะ
มีคนยิงจากตรงไหนในบ้านหรือเปล่า
ในบ้าน
เจอแล้วครับ
โอเค เนี่ยบอสหายไปละเสื้อ
เดี๋ยวจะมีคนลงมาจากภูเขานะ ต้องระวัง
ฟ้าเสื้อสีแดงน่ะเป็นบอสเข้าใจไหมมันจะถือ sniper แต่ว่าใกล้มืดแล้วนะเนี่ยเอ้ยโจร เอ้ย
โจรยิงจากไหน
เอ้ยเต้ยช่วยคนนี้ก่อน
มาหาเตอร์ไม่เจอแล้วครับ อ๋อเห็นแล้ว
เต้ยช่วยได้คนหนึ่งละแต่ว่าเป็นคนนะเต้ยช่วยทหารนะ พันแผลแป๊บหนึ่งเลือกหน่อย
แล้วใครยิงเตอร์น่ะนะ
ตรงนู้นฝั่งนู้นแต่มืดแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวซอมบี้มา
เห็นแล้ว โอ้ยเสื้อแดง
เอ้ยเสื้อแดงบอสนี่นะถือ sniper มองไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ
โอ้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 
จะตายแล้ว
เธอหลบเข้าบ้านก่อน
จะตาย
มองไม่เห็นเหมือนกัน
เอื้อตายเต้าลม
เธออยู่ตรงไหน
อยู่แถวแถวธงอ่ะ
ฟ้ายิงเสื้อแดงได้แล้วอยู่แถวธงอ่ะ มีคนยิงฟ้าด้วย มีคนบุกมาที่บ้าน อุ้ย อุ้ย โอ้ย มีคนยิงมาจากในป่า
sniper หรือเปล่า
โอ้มาทุกทิศเลย
ช่วยด้วยอ้าวล้มหมดเลยอ่ะเอือตาย
ฟ้าก็ล้มเหมือนกันหน้าแดง <laughs> โอเค
เนี่ยป้าเต้อยู่ตรงเนี้ย
รู้แล้วแต่ป้าออกไปไม่ได้ครับ มันมีโจรออกมาจากนอกบ้านเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นพอเราเคลียร์บ้านเสร็จอะเราต้องแอบอยู่ในบ้าน อย่าออกไป แล้วก็รอเขาบุกมาแล้วก็ยิงจากในบ้านป้าว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เอาเป็นว่าภารกิจวันนี้ยังไม่สำเร็จนะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำภารกิจกันใหม่ดีกว่า
ใช่พอดาวเยอะเดี๋ยวค่อยไป
อันนี้ มาให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มืดแล้วด้วย มองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย
ใช่
ตรงนี้เนี่ยที่เป็นหมอเนี่ยคือเขาเอาไว้ทำอะไรอะเตอร์
มันเป็นกำลังทดลองไงเหมือนกับทำเชื้อต้านไวรัสซอมบี้อ่ะ เพิ่งอัปเกรดมา
เดี๋ยวค่อยมาอ่านดีกว่า โอเค งั้นเตอร์อยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่เนี่ย
โอเค งั้นเรา จบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน
ป้า ดูเจ้าทำอะไรก่อนนะป้า
เตอร์เต้นได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่อยู่ไกลๆถอยไปไกลๆหน่อยดิ
ทำไมอ่ะ
ไปนั่นแหละแล้วก็ห่างงมกล้องมาที่เธอ
หันมาหาเตอร์แล้วเตอร์จะทำอะไรอ่ะ <laughs> ตาเป๊ะเหรอ
แล้วก็
ถ้าเหมือนกินน้ำเลยอ่ะ
ไม่รู้สิแล้วก็มีอันนี้
โอเค งั้นไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
บายบา
บ๊ายบาย
ย
ไปดีมาดีมากกี้อยู่ช่อง8